สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะไม่มีบ้านกลางภูเขา ตั๊ก บงกชเดือดบ้านกลางภูเขา สองพัน ไร่ที่เจ้าสัวบุญชัยยกให้ไม่เป็นความจริง เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรสำหรับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ ตั๊ก บงกช เบญจรงคกุลที่ตัดสินใจเข้าสู่วงการบันเทิงเพราะต้องการจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวผลงานสร้างชื่อได้รับบทเป็นอีสาในภาพยนตร์ย้อนยุคเรื่องบางระจันต่อมามีผลงานภาพยนตร์เรื่องขุนแผนและพลิกบทบาทเป็นสมทรงในเรื่องไอ้ฟักเรียกได้ว่าโด่งดังมากในยุคนั้นต่อมาตั๊ก บงกชได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จู่ๆได้ประกาศแต่งงานกับนายบุญชัยเบญจรงคกุลประธานบริษัท ดีแท็ก ซึ่งมีอายุมากกว่าหลายปีและมีน้องข้าวหอมเป็นโซ่ทองคล้องใจ ล่าสุดเป็นที่เดือดในโลกโซเชียลเมื่อตั๊ก บงกชเดือดบ้านกลางภูเขา สองพัน ไร่ที่เจ้าสัวบุญชัยยกให้ไม่เป็นความจริง ตั๊ก บงกชได้โพสต์ภาพข่าวเพจหนึ่งและระบุข้อความว่าสวัสดีค่ะทุกคนตั๊กขอแจ้งเรื่องข่าวปลอมนี้นะคะเราไม่ได้มีบ้านบนเขานะคะหากเพจนี้ยังไม่ลบ ตั๊กจะแจ้งลบที่โรงพักค่ะข่าวไม่เป็นความจริงนะคะช่วยแชร์ด้วยค่ะและขอให้เพจนี้ลบด่วนค่ะจะเกิดความเข้าใจผิดได้นะคะตั๊กเชื่อว่าจะมีการใส่ร้ายและเขียนข่าวปลอมอีกแต่อยากให้ทุกท่านรับรู้ว่าตั๊กก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถูกต้องหากมีอีกก็จะสู้เรื่อยๆจะไม่นิ่งเฉยให้ใส่ร้ายและเขียนข่าวปลอมแบบนี้ขอส่งข้อความนี้ไปถึงคนที่คิดปองร้ายตั๊กว่าตั๊กก็จะไม่หยุดอยู่เฉยๆให้ใครมาทำร้ายได้เหมือนกันแต่ทุกอย่างจะเป็นไปตามกฎหมายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ